มาพบกับอ้อกกอกนะคะ
แม่อยาก ถามพี่อะไร
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเอาลงระบบให้วันนี้เลย
จะมีเรื่องอะไรนะคะ มาฟังกันนะคะ
ว่า
โอ้
ถามว่า
วางแน่
อยากถามพี่นาทีว่า
ได้ค่ะได้รับของหนูจะส่งให้วันนี้เลย
บอกแน่
พี่รู้สึกยังไงถึงแบบอยากเห็นเห็นแม่ที่บ้านมะนาวสองคนรำแล้วอยาก
ค่ะโอเคนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะ
เอาเว้ยเพิ่นยังบ่แล้วนี่
ซื้อ
คือเมื่อ
นะ
รำให้เลย
วานต้องเท้าความเมื่อวานว่าเมื่อวานแล้วไปหาย่าชีแล้วบังเอิญไปเจอ
อืม
ไปเจอแล้วก็นั่งคุยกับกับกับย่าบ้านมะนาวนะ
ค่ะ
ก็หลายคนคงทราบว่าเป็นใครหรือไม่เป็นใครเรานี่เราขอเอ่ยนามก็คือเราเราสัมภาษณ์เขาไปแล้วเขาก็พูด
ใช่
แล้วก็ร้องไห้ด้วย
แล้วก็ร้องไห้
อืม
ร้องไห้
หนูเห็นหนูเห็นอยู่แกเช็ดน้ำตา
ร้องไห้ร้องไห้อยู่ดีเขาก็ร้องไห้ในใจพี่คิดว่าเขาต้องมีเรื่องอะไรในใจที่ที่ซึ้งอ่ะที่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซึ้งแล้วอะไรแกก็เลยร้องไห้
อืม
พี่ก็บอกว่าไม่ทิ้งเดี๋ยวถ้ามีงานอะไรจะให้ย่าชี้ไปบอกให้มาลำจะได้มีรายได้
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีค่ามุงค่ามากค่าอะไร
ใช่
แล้วพี่ก็มองไปที่ชุดชุดแกอ่ะมันแกไม่มีไปยืมแม่
ยืม
ใช่ยืมยืมไม่เป็น
เบนกับแม่ ยืมแม่เบนกับย่าชีอ้าวทำไมไม่มีชุดพี่ก็คิดในใจก็เลยว่าโอเคไม่ชุดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อให้มันก็ไม่
อ่ายืม
อืม
ได้กี่บาทหรอกชุดอ่ะมันก็ไม่ได้กี่บาทก็อย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพให้
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เขาคือแล้วแล้วเรามาพูดกับพี่ว่าเขารับจ้างทำวันละสองร้อยห้าสิบบาททั้งวันเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณที่อุดหนุนพวกหนูนะคะ
แล้ว ย่าแกอายุยายแกอ่าย่าแกอายุยืนป่านนี้แล้วอะ
ช่วยช่วยให้พวกหนูได้มีงานทำต่อนะเนี่ย
นะครับเขาคงลำบากแค่ไหนนะครับ
ใช่
ทำงานตากแดดทั้งวันได้วันละสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะโอเคค่ะ
จริง
ค่ะสวัสดี
สองร้อยเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับย่ามาย่าย่าไม่มาใครๆทำไมย่ากลัวใครคะ
อืม
<laughs> นะครับก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้อให้แล้วก็ซื้อให้ด้วยใจอ่ะไม่ไม่มีอะไรแอบแฝงก็อยากจะซื้อให้ด้วยใจก็พี่เป็นคนที่ชอบเห็นคนอย่างนี้ไม่ได้สงสาร
อืม
เป็นคนที่สงสารแล้วก็ชอบชอบแบบช่วยเขาแต่เขาก็เป็นเป็นคนเหมือนกันนะเนาะนะครับก็ช่วยเขาอะไรคะ
ใช่ เออรู้ไหมว่าย่าแกดีใจมากเลยนะ กลับไปบ้านมะนาวนี่คือแบบไปไปพูดให้เพื่อนๆฟังเลยนะว่า
อืม ฟังว่า
ก็ประมาณว่าพี่นาทีนี่แหละ
เออ
คุณชื่อคุณนาทีนี่แหละแกไปเห็นเห็นแล้วก็ซื้อชุดรำแล้วก็อยากจะให้ไปเป็นนางรำที่วังเยี่ยมเนี่ยเนาะ
ใช่
ที่จะย้ายองค์ปู่ไปเอ่อถึง
ไปวานอนจุดจำปาดง
ใช่เป็นครั้งแรกก็ให้ให้นางรำไปชุดแรกเลยอ่ะ
อืม
ก็ไปเล่าแบบเหมือนดีใจอ่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
คือความสุขของคนแก่มีแค่นี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ใช่
ความสุขของคนแก่คือได้คุยกับลูกหลานลูกหลานต้องเอาอกเอาใจนี่คือนิสัยของคนแก่คนที่มีอายุขอแค่นี้ครับเงินทองกันไม่ได้หวังหรอกขอให้คนเอาใจใส่แล้วก็มีคนพูดพูดคุยนะครับแล้วก็ที่เอาแกไปรำที่นู่นเพราะว่าเราอยากให้แกมีรายได้
ค่ะ
เพราะว่าฟังจากเราพูดว่ามีรายได้จากการรับจ้างวันละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
จริงเมื่อก่อนอ่ะสองร้อยอันนี้ขยับขึ้นแล้วนะสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ใช่แล้วก็สงสารเขา
เมื่อก่อนเนี่ยแกไปเก็บลูกกระบอกมาผ่า
อืม
โลละเท่าไหร่โลละหกสิบบาทเนาะ
เหรอเก็บ
อืม
อ้าวเก็บที่เขานั่น
ที่ไหนอะ
เขา
แหละที่เขา
แล้วเผื่อจะผ่าได้หนึ่งกิโลอะพี่นาที
โอ้
อืม
นะคืออย่างนี้ก็ต้องให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าชาวบ้านที่นี่ก็คืออาชีพหลักก็คือทำไร่ ทำ
จ้า
ทำนาทำสวน
ทำสวนทำสวนทำนาแล้วก็ไร่ยางถ้าส่วนมากรายได้มันก็ไม่ได้เยอะก็ดูเศรษฐกิจสิครับ
ใช่
เนาะเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ
จ้า นี่แหละแต่ว่ารับจ้างก็ไม่ได้ทุกวันนะคะไม่บางบางบางวันก็เขาก็ไม่จ้างเนาะแนน
ใช่ จริง ใช่มันก็เป็นแบบฤดูเนาะ
อืม
เออ
เป็นแค่ช่วงฤดูที่แบบฤดูนี้ฤดูดำนาอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะได้ไปดำนาแค่ช่วงฤดูนี้
อืม ใช่ต่อไป
ถ้าถ้าอันนี้ก็หมดแล้วก็คือไม่ได้
ไม่ได้
คือต่อไปนี้อ่าย่าแกจะได้มีย่าที่มาจากบ้านมะนาวแกจะได้มีอาชีพ
ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณย่าชีด้วยที่
ค่ะ
ที่ให้เขาลำจริงๆเขาก็เหมือนแกก็ดีใจนะที่ได้มาลำองค์ปู่เนาะแก
ค่ะ จ้า
ค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกก็ น่าสงสารอะในความรู้สึกอะเห็นสภาพรู้เรารู้เราเรามองจิตออกอะว่าเขาเศร้าหรือเปล่าหรือเขามีอะไรเขาต้องมีเรื่องสักอย่างในใจอะ
อืม
เราคิดแค่นั้นพอเราก็เลย
เวลาเวลานาทีพูดอยากจะช่วยเหลือน้ำตาเขาก็
ใช่น้ำตา
แววตาแววตาเขาจะออกเวลาเราพูดอะไรเข้าไปหรือว่า
ไหล อ่า
เออเดี๋ยวผมช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปอะไรเงี้ยคือเขาก็
สื่อทางแววตาเลย
แววตาเขาจะออก
อืม
แล้วพอพี่เห็นเขาว่าไปยืมเสื้อแม่เบนเขาย่าชิใช่
จ้า
ใช
ไหม่
จ้า
อ้าวทำไมลำไม่มีเสื้อก็เลยพาแกมาซื้อ
อืม
เขาด้วยความสงสารแล้วแล้วก็แล้วก็ จะเอาแกไปรำที่นู่นจริง เอาแกรำที่นู่นแล้วก็จะเอากองยาวไปถวายปู่ด้วยในวันที่องค์ปู่ย้ายไปนี่ไปถึงนู้นเสร็จแล้ว
ค่ะ
เอากองยาวที่เล่นมันที่สุดที่เคยดูในวัดดาพระอินทร์นะครับกองยาวชุดนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แก
อืม
จ้าจ้า
เล่นม่วนจะเอาไปฉลองให้กับปู่ไปจิตที่นู่น
อืม
อ๋อจ้าเห็นแล้ว
ในวัน ในวันงานวันที่มันตั้งเสร็จ แล้วก็ผมฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันที่องค์ปู่สร้างตั้งอ่าสร้างเสร็จ ใครจะเอานางรำมาร่วมติดต่อที่ย่าชีได้เลย วันนั้นผมอยากให้ได้มากให้ได้เยอะที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เป็นภาพประวัติศาสตร์พื้นแผ่นดินของที่ของลุงน่ะจะเต็มไปด้วยเสื้อเหลือง
ค่ะ อืม
อืม
ที่ยืนรำกันเต็ม
จ้า
ให้เหลืองอลามเลยเนาะ
รำแบบ ให้เหลืองรำให้สวยงามผมอยากให้เป็นภาพแบบนั้น
ค่ะ
เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์และก็ปรากฏการณ์ไปด้วยกันณที่จำปาดงในวันนั้น
ค่ะ
เอฟ ซีท่านใดอยากจะติดต่อนางรำก็สามารถติดต่อได้ที่ย่าอาชิ
ค่ะ
นะครับสามารถติดต่อได้เลยจนฝ่าองค์ปู่จะทำการย้ายแล้วก็
ค่ะ
พื้นที่ที่นู่นเรียบร้อยเราก็จะทำการรำเปิด นะครับในวันนั้น
ค่ะ
นะครับอยากผมอยากจะให้มันได้มากที่สุด
ค่ะ
ใครที่อยากจะอ่าเอานางรำก็
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ นะครับติดต่อได้ที่ย่าชิแล้วก็
ค่ะ
มันต้องมีการ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ต้องมีการเช่ารถตู้พานางรำไปเนี่ย ตรงนี้ด้วยมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ารถตู้ค่านางรำไปด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะลำพังรถผมมันก็คงไปไม่หมดหรอก
ค่ะ
ใช่
ถ้ามันหลับมันเยอะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
ใช่แล้วทีนี้มันก็ต้องมีการมาเช่าเช่ารถตู้หรือว่าอะไรก็ นะครับก็ผมอยากจะมาสร้างประวัติศาสตร์ในวันนั้นไปด้วยกัน
เอาเอารถโดยสารก็ได้มันจะได้เยอะไม่ต้องตู้
รถหกแถวอ่ะอืมสองแถวอ่ะ
รถโดยสารอ๋อสองแถวหรือว่าหก
ง่ายอยู่
นี่แหละเออ
ใช่
หกเออนี่แหละนี่แหละนั่งไปนี่แหละได้เยอะ
เออ ได้เยอะดี
มันคนได้เยอะ
จ้ะมันก็ประหยัดลง
นะครับในวันนั้นอันนี้ครับคือที่มาที่ไปที่ทำไมผมถึงซื้อให้เขาซื้อให้ย่านะ
จ้ะ
อืม
ไม่มีไม่มีอะไรแอบแฝงไม่มี
จ้ะ
ไม่มีสิ่งอะไรที่
อ่าก็เรื่องเรื่อง
สงสารเฉย
ค่ะ
เรื่องที่เขาจะมาอะไรนี้ไม่มีเนาะ
ๆไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเพราะว่า ดูแล้วดูแล้ว
อืม
แต่อืมใช่แต่
แกมันเป็นชาวบ้าน
แกเป็นชาวบ้านจริงๆ เอฟ ซี แกเป็นชาวบ้านจริง
ใช่
อ่าที่เราดู
ๆแกไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเหลี่ยมไม่มีไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรคือชาวบ้านซื่อๆที่หาเช้ากินค่ำจริงๆคือคนอ่ะต้อง
อืม
ใช่
อยู่ในพื้นที่อย่างผมอ่ะ ถึงจะรู้ถ้าคนไม่อยู่ในพื้นที่จะไม่รู้หรอกว่า
อ่า
จิตใจของชาวบ้านเหล่านี้เขาเป็นคนซื่อแค่ไหนแล้วก็เป็นคนดีแค่ไหน
อ่า
ไม่มีเหลี่ยมไม่มีพิษไม่มีภัยจริงๆนะครับ
ชาวบ้านบ้านเลยบ้านบ้าน
เป็นบ้านๆจริงๆแตกต่างจากคนในเมืองที่ไปแข่งแย่งชิงดีกันทำมาหากินต่างๆเนี่ย นะครับมันแตกต่างกันเยอะนะครับความจริงใจของชาวบ้านเนี่ยมีเต็มเปี่ยม นะครับเราทำบุญเราทำไปเลยครับนะครับทำบุญโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน บุญเหล่านั้นนะครับมันจะย้อนกลับมาหาเราในภายในภายชาตินี้หรือชาติหน้า นะครับ
ค่ะ
เมื่อแต่เมื่อเช้าอะแกก็แบบไปวัดไปวัดชุดแล้วหนูเห็นน้ำตาแกไหลด้วยนะ
ทำบุญ เหรอ
เห็นแกเช็ดน้ำตาด้วยนะ
แม่เหรอ
ใช่เหมือนเหมือนแกดีใจอะ
ดีใจใช่ไหม
ดีใจสิ
ใช่ดูแล้วแกขี่มอไซค์มาสิบสองกิโลไกลปะ
แต่
สิบห้า
สิบห้ากิโลอ่ะ
อ่าสิบห้ากิโล
ขี่มาสองคนยายแก่ๆอ่ะเพื่อที่จะมาลำ
อ่าสองยาย
เอฟ ซี นึกภาพนะครับ
จ้าสองยาย
ยายแก่ๆสองคนขี่มอไซค์มาสิบห้ากิโลอ่ะแล้วเส้นทางแม่งโคตรเปลี่ยว
จ้า เปรี้ยว
เปลี่ยวมากอ่ะผมก็คือเออเออคือแสดงว่าใจแกแบบอยากอยากทำอาชีพที่แบบให้ได้เงินมานะครับก็ครบยังครับ
ครบแล้วจ้า
ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ครับก็นี่คือความรู้สึกลึกๆในใจของผมไม่ได้มีอะไรมากมาย
อ่าก็ อืม
นะครับอยากให้แกได้มีความสุข
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์
บั้นปลายชีวิตนะครับ
ขอบคุณพี่นาที
ด้วยนะคะกดติดตาม
เนาะ
มากๆเลย
ช่อง
ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องเล่นนะครับอย่าดราม่ากันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ช่องย่า ก็นาทีสวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
หัวข้อว่าไงดีกูเนี่ย
โอ้ย